สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขาอยากพูดอะไรกับคุณตอนนี้ เขาอยากบอกคุณว่า เขาคิดถึงคุณมากๆนะ คิดถึงอยู่เสมอ เขาอยากจะพูดคุย อยากจะบอกความรู้สึก อยากจะเล่าเรื่องอะไรต่างๆให้คุณฟัง เรื่องในชีวิตของเขา แม้กระทั่งความรู้สึกของเขา เขาเตรียมตัว ที่จะบอก ที่จะเล่า อะไรที่เขาเคยปิดบัง ที่เขาเคยซ่อนเร้นเอาไว้ อะไรที่คุณเคยอยากรู้ เขาพร้อมแล้วนะ ที่จะบอกคุณ พร้อมแล้วนะ ที่จะเล่าให้คุณฟัง แล้ววันหนึ่ง วันหนึ่ง คุณจะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยสงสัย คุณจะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยอยากจะรู้ เกี่ยวกับเขา หรือแม้แต่เรื่องที่คุณไม่ได้อยากรู้ ไม่ได้คิดที่จะถาม แต่เขาก็อยากจะบอก เขาอยากจะบอกทุกอย่างกับคุณ เขาไม่อยากจะเก็บมันไว้ในใจอีกแล้ว เป็นเรื่องดีๆนะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีอ่ะ คือสิ่งที่เขาจะพูดกับคุณเนี่ย เรามองว่าเป็นความรู้สึกดีๆ เป็นเรื่องดีๆ เขาอยากบอกกับคุณอีกว่า เขากลัวนะ เขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไป ถึงแม้ว่าภายนอกของเขาอ่ะ เขาอาจจะดูมีความสุข ดูมั่นอกมั่นใจ ดูแฮปปี้ดีอ่ะ แต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะ เขามีความกลัว มีความไม่มั่นใจ ทั้งเรื่องที่กลัวจะเสียคุณไปก็ด้วย และอีกส่วนหนึ่งอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วคุณเองก็อาจจะรู้ด้วยว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคนอยากเข้าหา อยากทำความรู้จักเขาเยอะ ตัวเขาเองก็รู้ แต่ตัวเขาอ่ะไม่พร้อมที่จะ เปิดใจ ไม่พร้อมที่จะมีใคร ไม่พร้อมที่จะ มีพันธะทางใจใดๆทั้งสิ้น หรือจริงๆแล้ว เขามีคนที่เขาเลือกอยู่แล้ว นั่นก็คือคุณ เขาไม่ได้เปิดใจให้คนอื่นนะ ต่อให้มีคนแบบพยายามจะเข้ามาเปิดประตูหัวใจของเขา อยากจะเข้ามาในชีวิตของเขา ก็เข้ามาได้แค่ผิวเผินเท่านั้นแหละ แต่ลึกๆในใจของเขาอ่ะ มันมีคนที่จับจองอยู่แล้ว จริงอยู่เขาอาจจะมีตัวเลือกมากมาย เขาอาจจะดูเหมือนมีตัวเลือกมากมาย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาไม่สามารถเลือกทุกสิ่งทุกอย่าง เลือกทั้งหมดเอาไว้ได้ สุดท้ายแล้วเขาก็ต้อง เลือกสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด ซึ่งเรามองว่าสุดท้ายแล้วมันก็น่าจะเป็นคุณนะ คุณอาจจะคิดว่า เขาดู ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ดูไม่มีความ เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยอะ ดูนิ่งๆ ดูเฉยๆ ชีวิตก็ดีๆ ดูมีความสุข แต่จริงๆที่เขาอยากจะบอกกับคุณอะ ก็คือว่าการที่คุณกับเขามีปัญหากันหรือแยกทางกัน หรือจบกันเนี่ย มันสะเทือนใจเขามากๆนะ ต่อให้จะเป็นตัวเขาเองที่เป็นฝ่ายทิ้งคุณไป หรือเป็นตัวเขาเองที่ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้น ทำให้เรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต้องจบลง แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็เสียใจ เขาก็ตกใจเหมือนกันที่มันต้องเป็นแบบนี้ ก็สะเทือนใจเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ ฟอร์มจัด ฟอร์มเยอะ เขาก็ต้อง keep look keep cool เอาไว้ ทำเป็นแบบ ไม่รู้สึกอะไร ทำเหมือนตัวเองไม่ได้สนใจ ทำเหมือนตัวเองไม่ได้รู้สึกผิด แต่จริงๆในใจก็คือรู้ทุกอย่าง แค่ไม่พูดออกมาเท่านั้น แล้วก็ไม่แสดงออกด้วย ไม่แสดงออกถึงความเจ็บปวด ไม่แสดงออกถึงความเสียใจ หรือตกใจใดๆทั้งสิ้น ยังคงนิ่ง ยังคงเฉย แต่ในใจคือ รู้ทุกอย่าง เขาเป็นคนฉลาดนะ แล้วเขาก็อยากจะบอกกับคุณด้วยว่า เขารู้หมดแหละว่า อะไรที่เขาทำอะ อะไรที่ผิด อะไรที่ไม่ถูกต้อง อะไรที่ไม่ควรทำ แล้วเขาก็ทำไปแล้ว และอะไรที่ทำให้คุณเสียใจ เขารู้ด้วยว่าคุณเจ็บปวดมาก เขารู้ด้วยว่าคุณเสียใจมาก เขารู้ด้วยว่าทุกอย่างที่มันพังเนี่ยก็เพราะตัวเขาเอง รู้หมดอะ แค่ทำเป็นนิ่งเฉยเท่านั้นเอง และสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้อย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่ว่าจะยังไงอะ ถ้าเป็นไปได้ เขาอยากจะกลับ มาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความสุข ไม่อยากอยู่ในความทุกข์ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องอยู่ในความทุกข์ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรก ว่าเขาพร้อมที่จะบอกคุณแล้วนะ พร้อมที่จะเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆ พร้อมที่จะบอกความรู้สึก คุณจะได้รู้อะว่าความรู้สึกของเขาอะอย่างที่บอกไปอะค่ะว่า ที่ดูเหมือนเขามีความสุขดี ดูเหมือนเขาไม่คิดอะไร ดูเหมือนเขาแฮปปี้ดี มีตัวเลือกมากมายไปกับคนนู้นไปกับคนนี้ แต่จริงๆคือในใจเขาอะมันไม่ได้ไปกับคนเหล่านั้น ในใจเขาอะมันยังเป็นของคุณอยู่ และ เขาก็ไม่ได้มีความสุขอย่างที่คุณคิด หรือที่คนอื่นเห็น และตัวเขาเองก็รู้สึกผิดกับคุณอยู่ในใจ คำขอโทษที่เขาไม่เคยได้พูดขอโทษ เขาก็เตรียมที่จะขอโทษนะ ถ้ากรณีบางคนที่แบบคุณรอฟังคำขอโทษจากเขา เพราะตอนที่เขาไปเขาแบบเขาอาจจะทำเหมือนแบบไม่ได้รู้สึกผิดอะไร ฉันไม่ได้ผิด ไม่มีคำขอโทษอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะขอโทษ จริงๆเขาอยากให้คุณกับเขาอะกลับมารักกัน กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าเป็นไปได้ และครั้งนี้เขาก็คืออยากจะจริงจังกับคุณด้วย เขาพร้อมจะแสดงความรู้สึกออกมา จากที่เคยนิ่งเฉย เคยพยายามเก็บความรู้สึกตัวเอง แต่เขาจะยอมพูด ยอมบอก ยอมแสดงออก ยอมระบายความรู้สึกที่เขามีในใจกับคุณอะออกมาให้หมด ทุกเรื่อง แล้วมันจะทำให้คุณคลายสงสัย มันจะทำให้คุณเข้าใจเขามากขึ้น บางคนพอได้ฟังเขาพูด ตอนเนี้ยคุณอาจจะยังโกรธเขาอยู่ แต่หลังจากที่ได้คุยกัน หลังจากที่เขาอธิบายให้คุณฟังทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้คุณอาจจะยังมีทิฐิอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่มีทาง คุณไม่เชื่อเขาหรอก เขาจะพูดอะไรก็ได้ แต่เชื่อไหมถ้าถึงตอนนั้นแล้วอ่ะ คุณจะรู้เองว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง คำพูดของเขาที่เขาพูดออกมา คุณจะรู้ได้เองอะว่า เขาพูดจริงหรือเปล่า เขารู้สึกแบบที่เขาพูดจริงไหม แล้วคุณจะตัดสินใจได้เองนะคะว่าคุณจะยกโทษให้เขาไหม แต่ผู้อ่านมองว่าเป็นไปได้ว่าคุณจะใจอ่อน เพราะว่าคำพูดของเขาอะมันจะแบบมาจากใจอะมันจะค่อนข้าง จะเปิดเผยอะ แล้วพอคุณได้รู้อะไรหลายๆอย่าง มันทำให้คุณเข้าใจมากขึ้น ทิฐิของคุณก็จะลดน้อยลง ความโกรธ ความงอน ความเกลียดอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเบาบางลง อ่ะ ขอดูการ์ดข้อความอีกนิดนะคะ เขาอยากพูดอะไรกับคุณตอนนี้ I want you to choose เขาอยากให้คุณเลือก เลือกอะไร แย่น่ะ <laughs> คืออะไร ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้น คือ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเลือก คุณก็ต้องตัดสินใจ เขาอยากให้คุณเลือก เขาอยากให้คุณตัดสินใจอะ น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าจะยังไงต่อ คุณจะเลือก move on หรือจะเลือกให้โอกาสเขาอีกครั้ง จะลองกลับมาคุยกับเขาใหม่ดูไหม แต่ในใจลึกๆเนี่ย เขาก็อยากให้คุณรอเขานะ เขาบอกให้คุณรอก่อน หนึ่งดาบ มันจะมีการพูดคุย เดี๋ยวเขาจะพูด เขาจะคุยกับคุณ เขาจะบอกกับคุณ เขามีเรื่องที่ต้องพูดต้องเคลียร์ ต้องบอกกับคุณให้ชัดๆ หนึ่งถ้วย เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ เรากลับมารักกันใหม่นะ หนึ่งถ้วย Sex with you อ่ะ บางคนอาจจะถ้าเคยมีเซ็กส์กันแล้ว เขาก็ยังนึกถึงวันคืนเก่าๆ ที่เคยมีความสุข ที่เคยมีอะไรกับคุณนะคะ ก็ยังคงเป็นภาพจำ ยังติดตาติดใจอยู่นะ แล้วก็ถ้ากรณีของคนที่ยังไม่เคยมีอะไรกัน เขาก็แอบจินตนาการว่า เขาอยากมีเซ็กส์กับคุณอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดานะ มันเป็นเรื่องธรรมดาปกติธรรมชาตินะคะ คนเราถ้ารักกันชอบกันมันก็อดไม่ได้หรอกที่จะมีเรื่องแบบนี้เนาะในหัว I just wish things were different เขาหวังว่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบเนี้ย มันจะแตกต่างไปจากเนี้ย หมายความว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะ จริงๆเขาไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยนะ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้ว เขาไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นนะ I want a fresh start with you อยากจะเริ่มต้นใหม่แบบ fresh start ก็คือเริ่มต้นใหม่แบบนับหนึ่งแบบลืมเรื่องราวในอดีตกันไปเลยได้ไหม ลืมเรื่องที่เคยผิดพลาดพลาดพลั้ง ความผิดอะไรต่างๆ ยกโทษให้ได้ไหม แล้วมานับหนึ่งเริ่มต้นกันใหม่ทำความรู้จักกันใหม่เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย I just want you all the time ฉันก็แค่ต้องการเธอตลอดเวลา บางคนเขา addict คุณมากๆนะ เขาแบบเสพติดคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องการคุณน่ะ ยิ่งห่างกันยิ่งรู้ ยิ่งรู้ใจตัวเองว่าต้องการมากนะ I dream about you a lot too much วงเล็บว่า too much คือมากเกินไปด้วยซ้ำ เขาแอบฝันถึงคุณด้วยนะคะ ฝันถึงคุณแบบบ่อยๆเลย จนเขารู้สึกว่ามันมากเกินไปหรือเปล่า ฝันถึงบ่อยขนาดนี้นี่ เอ๊ะ มันยังไงนะ <laughs> อารมณ์นี้นะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ